สวัสดีครับชาวแฟนเพจนะครับ วันนี้ก็ เช้าวันที่ 20 นะฮะ เช้าวันที่ 20 ตอนนี้ก็ 10โมงครึ่งแล้ว ก็มาอัปเดตกันเล็กน้อยครับ นี่คือไตรสปิโนซัสนะครับ วันนี้จะเป็นรวมๆนะเดินเล่นๆไปเรื่อยๆ ก็คือ จะไม่โฟกัสว่าสปีชีส์อะไรฮะก็จะเดินไปเรื่อยๆครับ ก็จะเป็นเลบอมนะฮะ แล้วก็ มาโคสโตบิลัสนะครับ มาโคสโตบิลัสเนี่ยเป็นชนิดหนึ่งที่หายากมากๆนะฮะชนิดหนึ่ง เนื่องจากว่าเขาอยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างอันตรายในการเดินทางไปเก็บเมล็ดอะ คือเข้าถึงยาก 2 แล้วก็คือ มันอยู่ในเซ็นทรัลมันก็เลยแบบ ไม่ค่อย คือถ้าถามความสวยนะเขาสวยแต่ว่าเรื่องความนิยมอ่ะเขาไม่เท่าไหร่ เพราะว่าเขาเป็นปรงเขียว แต่ว่าจริงๆแล้วมาโคสโตบิลัสเป็นเขียวอมฟ้านะฮะถ้าเก็บสปีชีส์ผมว่ามาโคสโตบิลัสเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าหายากมากๆอีกชนิดหนึ่งน่ามีไว้ แล้วใบเขาจะว่าเขียวมันก็ไม่เชิงนะมันก็อมฟ้าเนี่ยฮะ อมฟ้าด้วยนะนี่ ครับ นี่มาโคสโตบิลัส สวยมากๆครับเป็นไม้เขียวไม้เขียวอมฟ้าและใหญ่ฮะเป็นต้นใหญ่ จะคล้ายๆกับเซปเทนแต่ว่าจะออกมาคนละสไตล์กันนิดนึงนะ แล้วก็มาตัวนี้ฮะ ลาวิโฟริอัสนะครับตัวนี้เป็นสวาซิแลนด์ฟอร์ม แล้วก็แคสเซฟฮูปครับ มาโคโซบิเป็น ลาวิโฟริอัสนะครับแคสเซฟฮูปสวยมากครับสีนี่สุดยอดจริงๆครับ เนี่ยสีแคสเซฟฮูป ก็สมราคาเขาฮะเซนละ 4,000 ผมว่าก็โอเคนะ สวยมาก แล้วก็มาที่ Transvenosus นะครับ Trans ก็ชุดนี้เป็น ชุดที่ปลูกใหม่นะฮะบางต้นก็ปลูกใหม่บางต้นก็ปลูกนานแล้วแต่ว่าส่วนมากก็คือ จะเป็นชุดปลูกใหม่เพราะว่าตัวปลูก ตัวไม้เดิมนั้นจะขายไปเยอะแล้วฮะ แล้วก็จะเป็นเทอร์นารี่ครับเทอร์นารี่เป็นอีกชนิดหนึ่งที่ถือว่าฟอร์มดีมากๆฮะ เดี๋ยวผมเอาให้ดูว่าฟอร์มดียังไงนี่ นะครับ เรียงตัวกันเป็นระเบียบมาก สวยมากครับสำหรับเทอร์นารี่ อันนี้ใบยังอ่อนนะฮะใบยังไม่แก่เต็มที่คือใบแก่ก็จะสีเขียวเข้ม เซเนรี่ครับ อ๋อ เดี๋ยวไปดูบิ๊กบูมครับ เป็นตัว มานิเคนซีดนะฮะไม้เขียว แต่ว่าออกใบทีก็อลังการมาเลย นี่ฮะ มานิเคนซีด ปรงอ่ะตื่นเต้นตอนน่าตื่นเต้นตอนออกใบนี่แหละครับเพราะว่าเขาสวยจริงๆครับ แต่เขาก็ไม่ได้ออกทั้งปีอะเนาะ ปีหนึ่งครั้งหนึ่งนะ แล้วสวยมากครับ detail สวยจริงๆ นั่นอีกต้นหนึ่ง คือที่เขาออกมาเยอะๆอย่างนี้เพราะว่าอนาคตจะเป็นหลายยอด ต้นหนึ่งต้นสองต้นต้นเมื่อกี้กับต้นนี้นะอนาคตจะเป็นหลายยอด ก็คืออนาคตอาจจะเป็น6ยอด7ยอดไปเลยเนี่ย เขาก็จะขึ้นมาเป็นพุ่มไปเลยฮะ ไม่ใช่ยอดที่โคนนะยอดที่ตรงนี้เลยเนี่ย เห็นไหมเขาจะมีแบ่งออกมาเลย1 2 3คือมันแบ่งมาตั้งแต่อยู่ข้างใต้แล้วอ่ะ ก็ น่าจะเป็น6หัว7หัวเลยฮะต้นนี้ นะฮะ ต้นนั้นก็คล้ายกันต้นเมื่อกี้เนี่ยคล้ายกัน ก็จะเป็นพุ่มที่ใหญ่มากครับสำหรับมานิเคนซี มีลักษณะนี้อยู่2ต้น แล้วก็ มาดูที่ มูริไอ ชิดนุ้ยที่ใบมันเสียแล้วผมตัดทิ้งไปเมื่อประมาณเดือนกว่าๆที่แล้วตอนนี้ก็ กลับมาดีแล้วครับ ใบเริ่มกลับมางามแล้วนี่เข้าฟอร์มแล้ว แล้วก็ ถัดมาจะเป็นแคงก้า แคงก้าก็เป็นไม้ที่ใบสวยอีกอย่างหนึ่งนะครับอีกชนิดหนึ่งที่สวยเลยล่ะนี่หนามเขาสวยดีนะฮะ นี่คือแคงก้า แต่แคงก้าจะสวยก็ต่อเมื่อกึ่งร่มกึ่งแดดนะฮะแดดมากก็ไม่สวยร่มไปก็ไม่สวยต้องกึ่งร่มกึ่งแดด แล้วก็นี่ตัวนี้แมคโดนัลด์ไอตัว ปาล์มวาเล่นะครับ ปาล์มวาเล่สวยมาก สีแจ่มมากๆ ผิดกับพี่น้องเขา ตัวนั้นเป็นคิงแคนยอน ก็จะอมเขียวเยอะฮะคิงแคนยอน จะหมดเวลาอีกแล้วครับ6นาที อีกครึ่งนาทีอีกครึ่งนาทีพอได้ นูบินูบิครับ นูบิใบกว้าง ตัวนี้น่าจะเป็นคูปิด้าฟอร์ม คูปิดัสไม่ใช่คูปิด้าคูปิดัสคูปิดัส ตัวนี้คอนซินัสครับ คอนซินัส นูบิฮะ น้ำสวยดีครับ โอเค6นาทีแล้วผมหยุดคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับขอบคุณครับ